สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวคนนะคะ วันนี้ป้าอรก็เข้าตลาดเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้าเมืองวานรไปซื้อปุ๋ยเด้อ นี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง สูตรนี้นะคะ ป้าอรก็ได้มาสองกระสอบเด้อพ่อแม่พี่น้อง สองกระสอบค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็จะมาหว่านใส่ นี่นะคะ ข้าว ที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย สองล็อกนะคะสองล็อก ล็อกยาวนู่นเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณสามไร่นะคะสองล็อกเนี่ย เป็นล็อกยาวนะคะล็อกยาว สังเกตได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายสามนะคะบ่ายสาม ป้าอรก็หว่านได้ล็อกนึงแล้วนะคะนี่นะคะล็อกที่ป้าอร ถ่ายให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นเนี่ยนะคะ ก็หว่านได้สักพักนึงแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ ก็จะ ตบท้ายด้วยนี่นะคะ ปุ๋ยนะคะยูเรียนะคะพ่อแม่พี่น้อง ปุ๋ยยูเรีย เดี๋ยวป้าอรก็จะหว่านอีกรอบนึงนะคะเป็นปุ๋ยยูเรียณตอนนี้ก็หว่านปุ๋ย สูตรนี้ไปก่อนนะคะสูตรสิบหก สิบหกแปดแปดนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ ใช้ตัวช่วยนะคะมีตัวช่วยตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นสูตรสิบหกยี่สิบนะคะ หัวงัวคันไถก็เราก็ไม่ต้องใช้ปุ๋ยตัวนี้นะคะช่วยนะคะ แต่นี้ป้าอรเลือกเอาสูตรนี้นะคะ ก็ได้ยูเรียผสมไปด้วยนะคะ อาทิตย์ที่แล้วป้าอรก็ใช้สูตรนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็ได้ถ่ายให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นแล้วนะคะ หลังจากที่ป้าอรใส่ปุ๋ยนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะวันนี้ก็มาใส่ล็อกนี้นะคะล็อกนี้ นี่ค่ะ ส่วนลุงเสือภาษาก็ ถอนกล้าอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องนู่นเห็นแต่มอเตอร์ไซค์นะคะจอดอยู่ มอเตอร์ไซค์จอดอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้อง ลุงเสือภาษาก็จะถอนกล้าอยู่ล็อกสุดท้ายนู่นนะคะพ่อแม่พี่น้อง ถอนตะกร้า ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าถอนตะกร้าออกแล้วก็ชำนะคะ ชำล็อกตะกร้านะคะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนป้าอรก็ลุยนะคะใส่ปุ๋ยต่อนะคะวันนี้นะคะ ทั้งหมดก็ประมาณสามไร่นะคะ ก็สองกระสอบนะคะสองกระสอบเป็นปุ๋ยตัวนี้นะคะสูตรนี้นะคะสิบหกแปดแปดนะคะสิบหกแปดแปด ก็ยูเรียตามหลังนะคะพ่อพี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอรก็ขออนุญาตคุณ เอฟ ซี ไปหว่านก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศนะคะอยู่ที่นา ก็รู้สึกว่าครึ้มๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเมื่อตะกี้นี่นะคะก็มาแดดอีกแล้วนะคะมาแดดอีกแล้ว ตอนที่ป้าอรขับซาเล้งมานะคะใส่กระสอบปุ๋ยมานะคะฝนยังตกเปาะแปะเปาะแปะอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรยังว่าโอ้ยฝนตกใส่ปุ๋ยป้าอร กลัวปุ๋ยเปียกนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ ป้าอรก็ขอบคุณนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะหว่านนะคะหว่าน ให้เสร็จนะคะวันวันนี้นะคะวันนี้ ประมาณสามไร่นะคะใช้ปุ๋ยสองกระสอบนะคะ ก็ผสมยูเรียลงด้วยนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะเราก็ไม่ไม่ได้ใส่เยอะนะคะไม่ได้ใส่เยอะ นี่ค่ะ ก็ล็อกนึงก็ใช้ยูเรียประมาณคุหนึ่งนะคะพ่อแม่น้องนี่ค่ะ ล็อกยาวนะคะพ่อแม่น้อง ตอนคิดว่าคงไม่หมดนะคะคงไม่หมดยูเรียเนี่ยกระสอบเนี่ย ตอนก็ซื้อมาตั้งแต่ชุดแรกโน่นนะคะพ่อแม่พี่น้องมาผสมกันนะคะ ผสมไม่เยอะนะคะ เราก็รอดูต้นข้าวเราด้วยเนาะก็ตามที่ป้าอรได้ถ่ายคุณ เอฟ ซี เห็นเห็นนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่นะคะ สูตรนี้นะคะผสมยูเรียด้วย ถ้าท่านใดนะคะดูคลิปของป้าอรนะคะก็จะเห็นนะคะ ป้าอรได้ถ่ายให้เห็นเห็นอยู่ เป็นสูตรนี้นะคะ หว่านอาทิตย์ที่แล้วนะคะเดี๋ยวป้าอรพามาดูนะคะ ปุ๋ยนะคะ สูตรนะคะ สิบหกยี่สิบที่ป้าอรหว่านไว้นะคะ ก็จะเป็นล็อกนี้นะคะติด ติดถนนนี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง โอ้น้องลีโอมาเป็นเพื่อนป้าอรนะคะ เออนอนอยู่ลูกนอนอยู่ นี่นะคะเดี๋ยวพามาดูพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ล็อกนี้นะคะล็อกนี้ ล็อกนี้นะคะ ล็อกข้างล่างเนี่ยเนี่ยที่คุณ เอฟ ซี เห็นเห็นเนี่ยก็จะเป็น ที่ป้าอรใส่วันนี้นะคะใส่วันนี้ อันนี้คือล็อกข้างบนนะคะข้างบนนี่ค่ะ เป็นสูตรนะคะสิบหกยี่สิบนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะดูเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ล็อกนี้นะคะคือใส่สูตร สิบหก ยี่สิบนะคะพ่อแม่พี่น้องตางัวคันไถนะคะ นี่ค่ะเขียวเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เขียวงามนะคะขจีเลย ก็จะยาวเลยนะคะโน่นค่ะ ล็อกด้านบนก็ ต้นข้าวนะคะต้นข้าว ล็อกนี้นะคะ ก็ประมาณสี่นะคะสี่ล็อก สี่ล็อกนะคะ ป้าอรใส่ ใส่สูตรสิบหกยี่สิบนะคะ ข้าวเขียวเขียวพ่อพี่น้อง อันนี้คือได้สองอาทิตย์แล้วนะคะสองอาทิตย์แล้ว นี่ค่ะ เขียวงามมากเลยทั้งหญ้าทั้งข้าวนะคะโอ้เขียวกระจีเลย นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง แดดก็อาจจะส่องหน่อยนะคะเนาะ เพราะว่าสามโมงนะคะสามโมง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตรงที่ไม่ได้กินปุ๋ยก็จะออกแดงๆนะคะคุณ เอฟ ซี สังเกตได้เลยค่ะเดี๋ยวป้าอรก็จะเอามาใส่อีกอยู่นะคะเดี๋ยวใส่ให้ทั่วก่อนนะคะด้านล่างก่อน ตรงไหนที่ไม่ได้กินปุ๋ยเดี๋ยวป้าอรจะเอามาหว่านใหม่อีกนะคะเนี่ย สังเกตได้เลยนะคะ ก็เหมือนเราหว่านข้าวนะคะถ้าไม่ถึงก็ไม่มีข้าวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ล็อกนี้นะคะล็อกนี้ สี่ล็อกนะคะสี่ล็อก ข้าวงามงามเขียว นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เขียวเลยนะคะเขียวเลย ข้าวเขียวงามนะคะ ก็มีหญ้าอยู่นะคะมีหญ้าอยู่ ป้าอรคิดว่าคงจะ ใช้ยาอยู่นะคะพ่อให้น้องนี่ค่ะล็อกนี้นะคะรู้สึกว่ามองดูแล้วดู ดูแล้วหญ้าขึ้นเยอะเลยนะคะล็อกนี้นะคะล็อกแรกเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวป้าอรจะ ซื้อยานะคะมาลงดูอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่ข้าวนี่ก็เขียวเขียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าอรก็ขอบคุณนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อเจอกันคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะไปหว่านปุ๋ยให้เสร็จนะคะวันนี้สองกระสอบ บวกยูเรียด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้อง